คืองี้ฮะพี่แจ็คฮะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหัวเทพ ฝีมือเด็กเปรตคนไหนมีวางนมถวายไว้ด้วย
だからね、好きになればなれば戻れないならばならば戻らない。回り離れ回りたがれ夢を描いて、くるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよ何よ恋せよみんな。
นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่เสียแต่เอง ดูคิ้วนางซะก่อน โอ้โหอย่างกับเดอะร็อกมาเอง แม้แต่เด็กเวรนี่ยังเหินเลย เหินทุกตัว เหินทุกกล่อง แม้แต่อีน้องหัวชมพูนี่ยังเหินสถานการณ์เกินควบคุมแล้วกูว่า นี่มันโซนอะไรวะ โซนคิ้วเหินแล้วไงมึงดู
ช่อง Anime SS อัพคลิปหรือยังนะ
ใส่เสื้อดำและนั่งเนียนทำตัวเซียนไปโซฟาอาจารย์
นางอาจารย์อะไรอะ
ตกใจอะไรจ้ะหนู
เมื่อกี้ไม่รู้อะไรมันทิ่มตูดนะ
อ๋ออนาคอนดา
แต่ลักษณะมันเหมือนงูเขียวหางแหบเลยอะ
กูละเซ็ง ช่างเป็นบันไดเลื่อนที่ create สุดๆ เหมือนกำลังจะไปบุกตีกับซอมบี้ขยี้หัวนกเอ้ยหัวใจยังไงก็ไม่รู้เนี่ย อยากได้ร้านแบบธรรมชาติเพื่อนมันเลยพามาดู แม้แต่แก้วชาเห็ดมันยังขึ้น มึงไม่มีคนมากินนานแค่ไหนแล้วเนี่ย อีกสักพักเนี่ย กลางโต๊ะก็คงจะขึ้นเป็นต้นกล้วยแหละโอ้โห ทุกถ้วยเลยมึงธรรมชาติเกินเพื่อนเอ๋ย
ไออย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่เด็ก
เอาหอเจียหอเจียมาเสียชาธรรมชาติกันจากป๋องรับรองเด็ด เก็บฟองก่อนเดี๋ยวอากาศเข้าเราต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่ออกซิเจนนะเป็นอันรู้กันนะโอ้เรานั่งกันอยู่สองคนพี่กับผมมารินอะไรเยอะแยะสองคนแป้อะไรอะมาตั้งห้างบ้าเปล่าไอ้ชายเมาแล้วล่ะ ไปซื้อฝาครอบเลนส์กล้องในห้างตั้งนานเพิ่งรู้ว่าทางฟิงเกอร์เขามีแถมเวลาไปถ่ายนี่รูรับแสงไม่ต้องเปิดเพิ่มโหมด portrait ไม่ใช่แค่หน้าชัดหลังเบลอแม่งเบลอทุกอย่างเลย เยี่ยม มึงก็สรรหาที่ทำรังกันเนาะต่อไปก็ไปทำในร้านเลยนะแอร์เย็นดีไม่ต้องเกรงใจกูเปิดไว้ทั้งวัน ตรงนั้นเลยน้องลงอีกลงอีกเป็นไงบ้างอาทิตย์เยี่ยมเปล่า
โคตรเลยพี่เดี๋ยวให้ตีบนะเยี่ยม
ผมให้คุณดูวิวทิวทัศน์ของสวนสาธารณะที่สร้างใหม่นะฮะเป็นยังไงฮะสวยงามจนอยากเอารถเข้าไปจอดเลยใช้เปล่า
กูจอดละเรียบร้อย
เฮ้ย พูดเล่นมึงเอาจริงเลยเหรอ ห้างนี้เย็นสบายโดยไม่ต้องใช้แอร์เพราะแกมีซุปเปอร์พัดลมที่คนธรรมดาเข้าไม่ถึงความเย็นซึ่งกูก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน มึงดูสภาพพ่อกูติดแอร์ติดไปแม้จะมีบันไดแล้วดูเอาท่อลอดผ่านไปทางรูหน้าต่างจะเผื่อแผ่ความเย็นให้ชาวบ้านแหละครับพ่อ เดี๋ยวไปเจาะรูหน้าต่างเพิ่มด้วยนะไอ้หนุ่ม ใส่เคสมือถือยังไงให้สาวติดรับรองว่าอยากแนบชิดกันทุกคนนะขอบอก แม่บอกว่ากินข้าวเยอะๆจะได้ใช้เน้นชั้นสูงได้ไวๆ
เอาก่อน
มึงว่าใช่หนอน Dynamic Island ไหมกูว่าเกาะมันใหญ่ขึ้นแปลกๆนะ และอีกสักพักเดี๋ยวโมอาน่าก็มาค้นพบแล้วสร้างเป็นหมู่เกาะมาทูนุยมึงคอยดู เมื่อกูเสียบพัดลมพกพาไว้กับ power bank แม่มปั่นเป็นเบเบลดเลย เฮ้ยหรือว่านี่จะเป็นระบบความเย็นแบบ surround รอบทิศทาง อะไรวะนะ
สร้างแลนด์มาร์คจิ้มไว้ว่าลงสถานีนี้
อ๋อกลัวหลง มือนี้แสบๆแพร่เป็นยังไง ต้มเสร็จแล้วเป็นหม้อก็ได้เป็นถ้วยก็ได้แบบ 2 in 1 รับประกันความพึงพอใจคืนเงินได้ภายใน3 นาทีแต่กูซื้อมาแล้วเพิ่งรู้ว่ามันแตกนี่สิเปลี่ยนไม่ได้อะเอาไปความมับแล้วทำเนียนเดินเรียงไปกับฝูงชนเอ้าเพิ่งเดินหิ้วมาโยกๆเก้าอี้กูหกหายไปไหนวะเนี่ยมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยเฮ้ยเดี๋ยวใครต่อยเก้าอี้กูไปนะใช่อันนั้นเปล่าเก้าอี้กูปะเนี่ยเฮ้ยเป็นเควียอะไรเอ้านี่มันใส่ท่าเปกัสซัสหมัดดาวตกศพไม่สวยนะมึงแล้วเก้าอี้กูจะระเหยไปได้ยังไงวะ ครูสั่งให้ปิดไฟห้อง แล้วกูต้องปิดยังไงอะ ปิดไปมันก็สลับกันเป็นไฟดิสโก้เทคอย่างเงี้ย
บางคนก็สงสัยว่าเลมอนร้านเรานี่มันลอยได้ยังไงและนี่แหละคือความลับผมกัปตัน มันไม่ได้ลอยแต่มันยาวตั้งแต่ไทยทอยยันง่ามตีนนี่แหละน้ำเลมอนที่จริงใจเอาไปเลยหั่นก็เหมือนไม่ได้หั่นเอาไปทั้งลูกอะ อเนจอนาถแท้ขาแว่นแม่มแทงไม่ถึงหู กูก็เลยต้องเอามาใส่จมูกหนีบไว้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรส่องได้เหมือนกันที่สำคัญเนี่ยจดวาร์ปเนี่ยสำคัญกว่า AT4810 HG1483 โอ้โหคืนนี้ละฉ่ำเลยกู สุดยอดเลยเฮ้ยจะให้มองอะไร
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต่งน่ารักกูไม่ได้รักกันกูรอประกันมาเคลม เฮ้ยบางทีก็คิดนะว่าทำไมสมัยกูไม่ดูล้ำแบบนี้มั่งวะมันมีพัดลมติดปลายปากกาด้วยมึง
ขอสักหน่อยแล้วกัน เห็นเป็นพวงแล้วหน้าแดกแบบจุลินทรีย์และตัวบาซิลลัส
เลย แดกเลย
เปล่าเปล่า เปล่าครับพี่เปล่าเปล่า
เลยกูรู้นะเดี๋ยวกูจะดีดให้นี่
โชเฟอร์โชบรายวันถวายดวงใจ ซาซาเกโยซาซาเกโย
ไททันติดไฟแดงแล้วไงมึง
คุณพ่อ พ่อเอ๋ยอยู่ในร่มสบายไหมครับมีพ่อเมื่อพร้อมจริงๆเลยกู
ใส่สักป้านเนี่ยแกเป็นใครฮะ ชื่อของผมชื่อสรพงษ์คนสายเหลืองฮะอยากจะชวนคุณไปขุดเหมืองอยู่หลังเซเว่นเป็นหรือเปล่าตัวเองบ้า
เฮ้ยมึงอีผัว
ถ้าถามว่าเด็กดื้อจะโดนอะไรก็โดนเงี้ย
ถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไรนะ เอ โดนอะไรนะ โดนด่าไงสัตว์เด็กเหี้ย
เกิดมา500 ปีในที่สุดวันนี้ผมก็มีแฟน
เชฟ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 
โยเข้าโยเข้า
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
และนี่แหละคือความลับของ pro player ยอมให้ตีบ้านซะดีๆแล้ว carry มันเล่นอะไรวะอู้ carry เล่นกากชิบหาย ให้ตายเหอะเดี๋ยวกูฟาร์มเองแหมมันเจอทีมอย่างนี้แล้วมันหัวร้อนจริงๆเลยแล้วลงเล่นอยู่ด้วยเนี่ยเอาแล้วไปเล่นสลับกันทำไมล่ะเฮ้ยโอ้โหตาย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 
สบายแล้วที่บ้านมี pro player เดี๋ยวมึงเจอระดับตำนาน
ขวางทางชิบหาย mage ก็แย่งฟาร์มเดี๋ยวกูตามไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูนอกจอไป
สมองมึงทำมาจากอะไรกรรไกรตะไบเทียนไขหรือเจี้ยอะไรมึงได้คิดก่อนเขียนไหมนะ
โอ้ยเจ้าเป็ดน้อยน่ารักขอสัมผัสหน่อยสิจ๊ะ
อะไรอย่ามายุ่ง
นิดเดียวก็ไม่ได้
ไม่เอา
ไม่เป็นไร
ไม่ชอบ
ขอสัมผัสหน่อยนิดนึงนะ
อย่า ไม่เอา
ขอหน่อยเถอะอุ้ย
ไม่เอาอย่าตามกูมา
เพียงแค่ใช้ควยคิดวิเคราะห์แยกแยะเท่านี้ก็รู้แล้วว่าแพะมันโดนผูกไว้ที่ไหนเอ๊ะมันใช่แพะไหมลานี่หว่า แต่ก่อนที่จะลาจากกันไปเราก็ต้องรู้ว่าเชือกเส้นไหนที่มันผูกลาป๊าบมานี่โอ้โหเลข3แต่1กับ2มันผูกด้วยกันดีว่ะ
คันตามนิ้วมือนิ้วเท้าในร่มผ้าคันฮ่องกงฟูดเดี๋ยวผัวหยุดก่อนผัวเกือกหลุดผัว
จำไว้วิธีผ่านร้านอย่าเมากระเด้าหม้อเงี้ยเหรอ
อ๋อได้ครับได้เดา ยิบยิบ
ฮะ ผัว
ยิบเดาอย่างนี้ถูกไหมครับยิบ
ผัว
ยิบเนี่ย
ถึงกับสำลักเลยกูจะบ้าโอ้โหมึงก็เขย่าข้างบนนี่กับกระเด้าข้างล่างทำไมล่ะเอาแบบนี้เนี่ย
อ่ะ อ๋อเหรอครับเวลาที่เพื่อนผมร้องเพลงถ้าเกิดว่าหมามันพูดได้ก็คงจะพูดอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวช้าก่อนท่านจอมหยุดหยุดเถอะหยุดเฮ้ยมึงถึงขนาดนี้แล้วพอเถอะมึงเชื่อกูแล้วทุกอย่างจะดีเองนะ โอ้ยอย่าร้องเลยกูขอร้องเห็นแก่หน้ากูเถอะ
ถ้าหากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรากดลาต่อไปด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเวลายังเหลือก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของเราได้สำหรับวันนี้หาเชือกผูกลาต่อก่อน มันคงจะต้องเป็นเบอร์3นี่แหละเด้อ แล้วเบอร์1กับเบอร์2มันมีไว้ทำไมวะ